Hello morning good morning อันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าระเบียงตอนเช้าของที่มหาลัยจีนที่มหาลัยกวางซีอู้เหอนะคะ นี่เลย เห็นไหม อากาศตอนนี้ก็แบบไม่ร้อนก็จะแบบเย็นสบายนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวไปเรียนกัน เวลาตอนนี้ก็ 8:37 นะคะ เวลาก็จะเร็วกว่าที่ไทย 1 ชั่วโมงนะ ขณะนี้เราก็จะเดินไปเรียนกันนะ ตอนนี้ก็จะเป็นหอพักนักศึกษาจีนที่เป็นผู้ชาย นี่เลยมีทั้งหมด 8 ชั้นนะคะ แล้วอยากจะให้แผนดูค่ะ อันนี้คือเดินมาข้างหลังตึก พอเดินมาทิ้งขยะแล้วก็เลยเดินมาข้างหลังตึก ระยะทางในการเดินไปเรียนประมาณ 15 นาที เร็วสุดถ้าช้าสุดก็ประมาณ 20 นาที ซึ่งเหมือนเดินขึ้นเขาลงเขาในการเรียนเพราะมหาลัยอยู่บนเขา อันนี้ก็จะเป็นเขาเห็นปะตอนแรกมันเป็นเขาแล้วเขาก็ระเบิดมาเป็นแบบดินอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องเรียนแล้วรอเราซื้อมาเปิดล็อกห้องกันนะนี่อันนี้จะเป็นหน้าห้องเรียนก็จะมีโต๊ะหนังสือไว้ให้อ่านหนังสือแล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนของเรานะคะ แล้วจะมาถ่ายบรรยากาศในห้องเรียนให้ดูตอนที่เราซื้อมานะ และนี่ก็คือในห้องเรียนของเรานะคะ ยังไม่มีใครมาเพราะเริ่มเรียนตอน 10:20 นะจ๊ะ
เธอรู้ไหมว่าในชีวิตฉันไม่เคยฝันอะไรยิ่งใหญ่ไม่มากมายแค่อยากมีคนรัก